ชา ยะตะวะ อะ เสสะ วิราคะ นิโร ธา สังขา ระ นิโร เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขาร สังขา ระ นิโร ธา วิญญา นะ นิโร โท จึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญา นะ นิโร ทา นิโร เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธา สลายตนะนิโร เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโร เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโร เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโร ตัณหานิโร เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา อุปาทานนิโร เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานานิโรธา ภวะนิโร เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ ภวะนิโรธานิโร เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธาชรา มรณังโสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสานิรุชันติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชาวนะโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงดับสิ้นเนวะเมตัสสะเนวะลัสสะทุกขคันทัสสะนิโรโทโหติติความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ดังนี้